คงสงสัยทำไมคนอย่างผมมายุ่งอะไรถึงได้คอยวุ่นวายใกล้คุณแบบนี้ ผมคอยถามว่า
ก็ มันไม่เหลืออะไรเกี่ยวข้องแล้วนี่ป้า แค่ ความทรงจำสุดท้าย
ยังไม่รู้เลยอ่ะจะพูดกับเขายังไงดี
เฮ้ย พี่สุดหล่อปะวะ พี่สุดหล่อ จำผมได้ปะพี่ ไอ้ปาล์มไง
ช่วงเนี้ยพี่หมุดชอบไปนั่งเล่นที่หาดพี่ ไปอยู่ได้ทุกวี่ทุกวัน บอกไปดูดาว
ฉันยังเรียกชื่อนายได้ไหม มหาสมุทร มหาสมุทร มหาสมุทร
คุณต้องรัก คุณมาที่นี่ทำไม
ส่งให้ฉันหน่อยสิ ขอให้ครั้งนี้ฉันได้ตอบนาย ได้บอกนาย มหาสมุทร
คุณมาที่นี่เพื่อทำร้ายผมเหรอ
เดี๋ยว ไม่ใช่
ถ้าไม่ใช่ มาทำให้ผมเจ็บอีกทำไม ถ้าคุณจะมาที่นี่ เพื่อล้อเล่นกับความรู้สึกของผม คุณทำสำเร็จแล้วครับ ผมบอกไปแล้วใช่ไหม ความรู้สึกของผม หัวใจของผม ผมไม่เคยอยากได้มันสิ แต่ดูเหมือนว่า คุณก็ไม่อยากได้มันเหมือนกัน ไม่งั้นคงไม่มาที่เกาะบ้าๆนี่ อยากคืนผมขนาดนั้นเลยเหรอครับ คุณต้องรัก
ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นนะ
แล้วคุณมาที่นี่ทำไม
มันทำให้ผมรู้สึกเหรอครับ ว่าความรู้สึกของผมมันไร้ค่า จนคุณจะมาเหยียบซ้ำกี่รอบก็ได้ มันทำให้ผมรู้เหรอครับ ว่าที่ผ่านมาที่ผมพยายามลืมคุณ ผมมันก็แค่ไอ้โง่ตัวหนึ่ง ถ้าคุณไม่ต้องการมันมาก คุณทิ้งมันไปเถอะครับ ผมต้องให้ผมทำเอง
นี่นายทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
คุณนั่นแหละ ทำแบบนี้ทำไม คุณบอกเองไม่ใช่เหรอ ว่าคุณไม่ต้องการความรัก คุณไม่ต้องการใคร เรื่องของเราเป็นแค่คำในสัญญา ผมขอโทษแล้วกัน ที่ยัดเยียดความรู้สึกนั้นให้คุณ แต่ผมอยากบอกคุณเหมือนกัน ว่าต่อให้คุณจ่ายผมเท่าไหร่ ผมก็จะไม่กลับไป เพราะความรู้สึกที่ผมให้คุณ มันซื้อไม่ได้ด้วยเงิน คุณกลับไปเถอะครับ คงมีผู้ชายอีกมาก ที่ยอมรับข้อเสนอคุณได้ ตอนนี้ผมไม่ว่าง ผมยุ่งอยู่กับการดูแลบ้านเกิด ผมบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่าผมไม่อยากได้คืน ถ้าคุณไม่ต้องการมัน คุณเอาไปทิ้งเองนะครับ อย่าให้ผมต้อง ทิ้งหัวใจด้วยเลย